ล่าสุด เอฟ ซี แฟนคลับรอเลยน้องธิดาลาวเตรียมตัวไปร่วมงานบุญกฐินบ้านเอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ศรีสะเกษแล้วพยาพานอาตวากรสิไปหนามาลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้องสิบปีลำเศร้าปีลำ
อืม
บ่เห็นกวางมาอย่างมัง
อืม
เข้าขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว
โดนโดนพอกันเทือหนึ่งว่าซันเทาะเอาล่าสุดน้องธิดาลาวออกมาเคลื่อนไหวแจ้งข่าวกับ
แม่น
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ใกล้บ้านเอื้อยอุ๋งอิ๋งไปร่วมงานบุญได้
ครับ
เป็นบุญกฐินบ้านเอื้อยอุ๋งอิ๋งหลากำลังสิไปร่วมงานบุญกฐินบ้านเอื้อยแล้วแมนบอตอนนี้กำลังออกเดินทางแล้วกับพ่อผู้แม่ผึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
ออกเดินทางไปร่วมงานบุญกฐินบ้านพี่อุ๋งอิ๋งก่อนหน้านี้อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกพยาพานก่อนหน้านี้ไปแล้วรอบนึงแมนบอเพิ่นอ่อนซ้อนคือหยังพอตั้งแต่ไปฮอดอันบ้านเอื้อยจังซี่แหมป๊าดบ้านหลังใหญ่แม่นบ่ของฝากของตอนเต็มไม้เต็มมือผู้เป็นเอื้อยก็ฮักก็หอมแม่น้อยเพิ่นก็แพงจังซี่แหม
ครับ อืม อืม ครับ อืม
เอาอันนั้นเอาอันนี้ให้บาดที่นี่เพิ่นก็ปลื้มอกปลื้มใจเพราะตั้งแต่มีงานบุญกฐินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นงานใหญ่นี่ล่ะอ่าพลาดบ่ได้สำหรับน้องธิดาลาว เอฟ ซี แฟนคลับมื้อแลงก็รอติดตามว่าน้องธิดาลาวเอ่อสิได้ขึ้นบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ขึ้นก็ดีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังให้คำผาน
ครับ
แม่นบ่ขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารเพิ่นสิจังหวะและโอกาสเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิมีคิวให้จังใดบ่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าผู้เป็นเอื้อยก็ส่วนอยู่เด้พยาผาน
จังหวะและโอกาส อืม อืม
แม่นบ่ผู้เป็นเอื้อยก็ส่วนอยู่เด้วันที่สามสิบมาเด้อจังซี่แหมอ่ะ
อืมอืม
ก็บ่แน่เพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาเห็นน้องธิดาลาวขึ้นหลายเวทีแล้วบ่สิเป็นอลังการโชว์
อืม
แม่นบ่หมอลำเสียงวิหกระเบียบวาทศิลป์หมอลำวงใหญ่จังซี่ก็ได้ขึ้นแล้วมื้อแลงนี่ต้องรอติดตามสำหรับน้องธิดาลาวสิได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่อ้าวขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาเนาะพี่น้องเนาะข
อืม อืม ครับ
ึ้นก็ดีบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังคือว่านั่นล่ะพะพาน
อืม
บาดที่นี่เป็นจังใดหันอวยไปทางบ้านน้องคู่ศรีสะเกษจักหน่อยตอนนี้หลายๆคนเดินทางไปฮอดไปถึงแล้ว
เป็นจั่งใดอะนี่ อืม
อาหารการกินพี่น้องเอ้ยข่อยเข้าไปเบิ่งคลิปพอการใช้ตอนนี้เกือบยี่สิบคลิปแล้วพะคำผานมื้อนี้ข่อยว่าสี่สิบคลิปจังใดก็บ่อยู่ขนาดกินข้าวเออขนาดกินข้าวแล้วยังกินมื้อเดียวเด้
เวไล โอ้ยโพดโพยายนี่
อ้าวสมเพิ่นได้เพิ่นก็จังเป็นตาได้เด้พะยะผาน
อืม
เออเป็นตาออนซ่อนลาวอยู่เด้คือมือนึงถือกล่องมือนึงกินข้าวเอา
อืม
เป็นจังไดสุดยอดบ่
เฮ็ดนำบ่ได้ดอกเฮ็ดนำบ่ได้
เห็นนำบ่ได้เป็นคนบ่ดูอีหลีเห็นนำบ่ได้
อืม โอ้ยคันเอาข้อยไปเปรียบเทียบกับลาวข้อยก็เป็นคนชั่วเท่านั้น
ข่อยก็ถามอยู่หมดปีแม่นบ่
<laughs> อ่ะ เป็นจั่งใดน้องธิดาลาวได้หยังไปอวดไปอ้างเอื้อยบ่
อ้าวอันนี้เพิ่นบ่ทันได้เผยเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะไปด้วยใจนี่ล่ะไปช่วยงานบุญพอผู้เพิ่นว่า
เออ อืม ข้อยคือเห็นถือกำจะลอยจะลอยอยู่
อ่า กรรมอีหยังล่ะ
เอาเหรียญอันซุปเปอร์เทนน่ะแหม่
โอ้เหรียญซุปเปอร์เทน
อืม
อ่าก็บ่แน่ก็บ่แน่เพิ่นอาจสิเอาไปอวดเอื้อยก็ได้จังซี่แหม
อืมอืม
อ่าเพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้ว สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ น้องธิดาลาวเพิ่นสิเทปที่เพิ่นไปอ่าไปอัดไว้สิได้ออกสิได้ on air แล้วว่าซั่นเถาะสำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะซุปเปอร์เทนอ่ะต้องรอติดตามสิเป็นจังใดแต่ว่าเห็นคอมเมนต์พอผู้ศรีวิไลออกมาคอมเมนต์ตอบกลับ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับคือว่าน้ำตาคลอตลอดทั้งรายการเด้อ่ะสิเป็นจังใดต้องรอติดตาม
อืม ครับ อืม
บาทที่นี่เป็นจังใดมื้อเช้านี่เนาะพ่อใหญ่ผานเนาะเห็นพอกันใช้เพิ่นกินลาบกินก้อยเป็นตาแซ่บตาแซ่บพ่อใหญ่ผานแต่ว่าข้างๆลาบข้างๆก้อยนั่นแหม
อืม เรื่อง
มีโศกมีลาภหกสิบล้านพ่อใหญ่ผาน ลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหยิบให้กับมือว่าซั่นเถาะ
อืม
หลายๆคนอาจสิเห็นแล้วแต่บางคนอาจสิบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นลงคลิปหลายคลิปพอกันใช้สองแปดแปดหนึ่งหกแปดน้องอุ๋งอิ๋ง
ผู้ใดยิ้มให้ก่อน โอ้
ดึงเลยคือว่าบ่บ่บ่ต้อง
อืม บ่ต้องไปเรียก
เอาอ่าบ่ต้องไปเลือกคือว่าเอามาทั้งทั้งชุดเลยสองแปดแปดหนึ่งหกแปด
อืม
จักใบพญาพานสิบใบบ่
สิบใบแล้วกันหกสิบล้าน
สิบใบหกสิบล้านสองแปดแปดหนึ่งหกแปด
อืม
ตอนนี้คึกคักบ่แม่นเฉพาะผู้ไปร่วมงานบุญงานกฐินเท่านั้นเด้อพญาผาน
อืม
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือว่าตอนนี้ไปตุ่มไปโฮมกันอยู่หันหมดว่าซั่นเถาะ
หลายอีหลี
หลายอีหลี
อยู่ไสก็หลาย
ละล้านตาแม่นบ่
อืม เมื่อวานนี้แล่นสวนกันอยู่
อืม
ผู้ขายลอตเตอรี่
แล่นสวนไปไสล่ะ
เออไปน้ำบุญน้ำงานนี่ล่ะ
เอาไปนำบุญนำงาน
หลายคนผู้ซื้อพี่น้อง
แม่นบ่
ย่างจนเหยียบตีนกัน
เอาจังซั่นล่ะเนาะไปงานบุญงานกุศลจังซี่เพิ่นก็สิมีโตเลขโต
อืม อืม
อันเป็นมงคล
เอาผู้ใดอยู่ไกลยายไล่ฝากบอกเราหน่อยเด้อ
เอา ฝากบอกว่าจังใด
ขอยืมหกล้าน
ยืมหกล้าน
คันถือกหวา
ว่าซั่นถือ
อืม
หกสิบล้านพุ่นติ
เอออย่าว่าข่อยบ่บอกเด้อ
อืม
คันเลขออกตัวนั้นน่ะข่อยไปเอาเลยว่านั่นเถอะ
อืมอืมอืม
อืมเอา
อ่ะเป็นจังไดเห็นกองกฐินเพิ่นแล้วก็อ่อนซ่อนไผคำพานอัฐบริขารกฐินเนาะ
อืม
ทั้งเอ่อนี่ล่ะต้นดอกเงินจังซี่แหมโอ้ยบริวารบริวารกฐินเพิ่นเอิ้นบริวารกฐินแม่นบ่โอ้ยละล้านตาเห็นแล้วก็งามอ่อนซ่อนพี่น้อง
บริวารบริวารกฐิน แม่น อืม
สวยงามตามท้องเรื่องว่าซั่นเถาะเอาก็อนุโมทนาบุญกับสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะที่ไปร่วมงานบุญที่บ้านของลูกสาวหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้ใดไปก็ดีใจนำอนุโมทนาสาธุผู้บ่ได้ไปก็บ่ต้องเสียใจเห็นหลายๆคนมีการออกมาเคลื่อนไหวอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าช่วงนี้ก็เข้าใจอยู่หลายๆครอบครัวก็มีหลายๆเหตุผลแม่นบ่บางคนเว้าซื่อๆก็คือบ่มีเงินบ่มีทองจังซี่แหมพะยะผาน
อืม เดินทางกับใส่ค่าใช้จ่าย
อ่าเดินทางก็ค่าใช้จ่ายเอาก็เอาตามที่เจ้าของสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เบิ่งอยู่เรือนอยู่ซ่านก็ได้ดอกเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้
อืมส่งกำลังใจส่งกำลังใจ
เออแต่ว่าผู้ใดเบิ่งก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเท่านั้นละ
อืม
อืมมื้ออื่นเพิ่นสิไปทอดกฐินวัดหนองคูแม่นบ่ล่ะ
มื้ออื่นแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่ผานบ่ได้อ่ามื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมีธุระแต่แต่ดึกว่าซั่นเถาะออกเดินทางไปธุระทางขอนแก่นพู้นล่ะเอา
อืม จังซั่นล่ะพี่น้องถ้าจับตาเด้อมื้ออื่นเด้อยอดกฐินสิแม่นโตใดเพราะว่ายอดกฐินนี่คือว่าสร้างความฮือฮามาแล้ว
อืม อืม
สามโตตรงนี่
แม่นบ่
แม่น ยังจำได้อยู่ลงท้ายว่ามันเก้าเก้าบ่ปีนั่นโอ้มันสิออกอยู่ว่าเก้าเก้ายังว่าอยู่
อ่ะ เพราะว่าแม่นล้านบ่อยู่พุ่นละพ่อใหญ่ผานยอดกฐิน
อืม โอ้ยบ่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอกแม่นบ่ตั้งแต่อันเห็นอยู่นั่นแหมในองค์กฐินเพิ่นนั่นแหม
อืม อืม
อืมก็โอ้แห่ล้านแล้วว่าซั่นเถาะ
ติ
เออเอาดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะขอผู้ไปก็ขอให้ได้บุญหลายๆ
อืม
อนุโมทนาสาธุบุญนำแล้วก็ให้ม่วนหลายๆว่าซั่นเถาะกับค่ำคืนนี้การแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าภาพก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลแม่นบ่ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะเป็นผู้จัดผู้จ้างทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นเถาะเอาเอาอ่อนซ่อนอีหลีเอาเป็นจังได๋พ่อใหญ่ผาน
ครับ อืม อืม ก็คือเก่าหั่นล่ะ
อืมเป็นจังไดคือเก่า
อืม หนาว
หนาว
อืม
เป็นบ่ซื่นบ่บาน
อากาศเปลี่ยนพี่น้อง
อืม
ฝนคือสิตกก็ตก
เออ
เออ คือสิบ่อยากตกก็บ่ตก
เอาจังซั่นแหล้วเนาะอยากตกก็ตกบ่อยากตกก็บ่ตกก็คือคนนี่ล่ะ
เอาตามสำบายใจโพดก็มีการมีเกียรติมีช่วงมีเวลาแน่แม่ล่ะเนาะอย่าสว่าทำงานไปเรื่อยเปลี่ยนสิบ่ได้เด้พญาแถน
อืม อืม
ต้องเอาให้มันชัดเจนเด้แล้วตกก็ใส่ใจตกคันสิตกก็ได้คันบ่อยากตกก็อย่าสะตก
อืม
เออ ตก แล้วมันพออย่างยากเพราะก็ตูดเข้าพาเข้าพาออกอยู่นี่แหม่แม่นบ่คัน
ลากเข้าลากออกอยู่นี่แม่นบ่
เออแต่ว่าก็บ่แห้งดอกว่า
อืม
ผู้ล่ะเพิ่นสิท่านำใส่ข้อยเจียวเขาแล้วพุ่นล่ะ
อืมเมื่อคืนนี่เขาไปทางทางตัวเมืองในตัวจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดร้อยเอ็ด
เออ อืม แห้งหิน
บ่ตกเป็นบางหม่อง
ๆอืม
อยู่ในโรงพยาบาลตกอยู่พ้องตาออกมาจากอันนี้ถนนแห่งหินหินนี่บ่เพิ่นว่าฝนตกเป็นบางอันฝนตกเป็นแห่งๆพะยะผาน
อ๋อ อืม
แม่นบ่บางหม่องก็ตกอยู่ในพื้นที่บ่บ่บ่ห่างกันเด้เดี๋ยวนี้
อืม
ข้อยก็เงินคือกันอ้าว
เอาศอกเดียว
ศอกเดียว
อืม
อืม
คืบกะตก
อืม
ศอกกะตก
เออ
เออคันสิบ่ตก คืบก็บ่ตก ศอกก็บ่ตก
อืม อืม
อืม เอาจังซั่นแหละแอดมินน้อย
อ่ะ จังซั่นล่ะ
ลาพี่ลาน้องซะข่อยสิไปอันนี้ต่อ
อ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะมือแรงกะอ่ารอติดตามสำหรับน้องธิดาลาวสิได้ขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ